ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีครับ วันนี้พี่ลิงมีงานสนุกสนุกมาชวนน้องๆไปร่วมงานกันนะครับ เตรียมพบกับความสนุกสุดมันจากเหล่า caster ชื่อดังมากมาย ในงาน Caster Day วันที่ 4 เมษายนนี้ เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาที่ลานไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้น 2 สยามพารากอนครับ สถานที่ใหม่ใจกลางเมืองด้วยนะ งานนี้เหล่า caster จะมาโชว์ไฟเกมสุดฮิต Nintendo Switch และพบกับกิจกรรมความสนุกอีกมากมาย พร้อมของรางวัลแจกเพียบตลอดทั้งงานเลย ว้าว รักใครชอบใครก็มาช่วยเชียร์กันด้วยนะครับ มีกิจกรรมสุ่มการ์ด ได้การ์ด มีการ์ด caster ลายใหม่มาให้สะสมถึง 16 ลายด้วยกันด้วย ว้าว พลาดไม่ได้กับกิจกรรม Lucky Draw ที่ครั้งนี้มีของรางวัลมาให้ลุ้นกันเพียบเลยครับ รวมมูลค่ากว่า 50,000 บาท เพียงสะสมตราสแตมป์ให้ครบ ก็มาจับรางวัลลุ้นรับของกลับบ้านกันไปได้เลย สินค้า caster ก็มีมาให้ลุ้นกันด้วยนะครับ และพี่ลิงกับพี่เกดจะไปแจกลายเซ็นในงานด้วย แล้วเจอกันนะครับ